หลังจากที่เรานำเสนอความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องของกระบะโฉมใหม่ Toyota Hilux ที่อาจมีชื่อต่อท้าย TRAVO จากการยื่นจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในไทย ก่อนหน้านี้เราได้ตั้งคำถามว่าอยากเห็นอะไรใหม่ในกระบะ Toyota โฉมถัดไป หลายท่านได้เข้ามาแสดงความเห็นกันหลากหลายแบบ ซึ่งเนื้อหาต่อไปนี้จะเป็นสิ่งที่คนไทยต้องการเห็นใน Hilux TRAVO ใหม่ แน่นอนว่าสะท้อนเสียงของลูกค้าชาวไทยโดยตรง ซึ่งเรื่องที่คนไทยอยากเห็นมากที่สุดจะมีดังนี้ อย่างแรกที่คนไทยอยากเห็นมากที่สุดในกระบะ Next Gen Toyota Hilux คือเรื่องของการดีไซน์ แม้ว่าในจุดนี้จะไม่ได้เป็นที่พูดถึงกันมากนักในโฉมปัจจุบัน แต่หลังจากมีภาพถ่ายคันจริงขณะทดสอบ หากอิงตามข้อมูลแล้ว พบว่าจะใช้พื้นฐานจากรุ่นเดิมมาปรับปรุงใหม่ แต่บางคนอาจมองว่าเป็นการสับขาหลอก เอาตัวถังเดิมมาทดสอบหลอกตามากกว่า แต่จากภาพพบว่าช่องห้องโดยสารยังเหมือนเดิม แตกต่างเพียงด้านหน้าและด้านหลังเท่านั้น เราจับใจความได้ว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่อยากเห็นตัวถังมาในรูปแบบเดิมนะครับ อยากเห็นการปรับดีไซน์ใหม่หมดทั้งคันมากกว่า แม้จะเป็นการใช้พื้นฐานมาจาก Revo เดิมก็ตาม ถัดมาจะเป็นในเรื่องของออปชั่น ถ้าพูดถึงการกักออปชั่น เจ้าตลาดมักจะโดนเพ่งเล็งตลอดนะครับ เนื่องจากตัวรถขายได้ค่อนข้างดีอยู่แล้ว จึงไม่ค่อยมีออปชั่นที่หวือหวามากนัก Toyota Revo ตัวปัจจุบัน ถือว่าให้ข้าวของมาพอใช้ได้อยู่นะครับ ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะอยู่ในช่วงปลายโมเดล จึงสามารถอัดออปชั่นหลายอย่างเข้ามามากกว่าแต่ก่อน สิ่งนี้คนไทยหวังว่าในโฉมใหม่ โตโยต้าจะให้ออปชั่นอย่างสมเหตุสมผล กระจายข้าวของมาตั้งแต่ตัวเริ่มต้น ไม่ใช่กระจุกไว้แค่ในเกรดบน ทั้งอุปกรณ์ความสะดวกสบาย รวมถึงความปลอดภัยอีกด้วย ต่อมาจะเป็น feeling ของช่วงล่าง หากพูดถึงช่วงล่างของกระบะโตโยต้า หลายคนมองว่าไม่ใช่จุดเด่นของค่ายนี้ แม้ว่าช่วงหลังๆจะปรับเซตดีขึ้นกว่าแต่ก่อนก็ตาม แต่ยังเป็นอีกจุดที่หลายคนอยากเห็นการพัฒนาที่ดีขึ้น ทั้งความนุ่มนวลในการโดยสาร การซับแรงกระแทก รวมถึงความมั่นใจขณะใช้ความเร็วสูง หากดูจากภาพรถทดสอบ พบว่าพื้นฐานช่วงล่างยังมาในรูปแบบเดิม ด้านหน้าคงหนีไม่พ้นคอยสปริงปีกนกคู่ และด้านหลังจะเป็นโช้คอัพติดตั้งในแชสซีเหมือนเดิม ตัวโช้คไม่ได้อยู่นอกแชสซีเหมือนตัว จี อาร์ Sport หรือพี่น้องร่วมสายเลือดอย่าง Toyota Tacoma แต่อย่างใด จับตาว่า feeling จะดีขึ้นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหน จุดต่อมาที่คนไทยมีการพูดถึงคืออุปกรณ์ตามยุคสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเบรกมือไฟฟ้า พร้อมออโต้โฮต่อเนื่องไปถึงดิสเบรกสี่ล้อ ในส่วนนี้ของรถทดสอบมีการติดตั้งมาให้แล้วนะครับ และพวงมาลัยผ่อนแรงไฟฟ้า ในตลาดจะมี Ford Ranger และ Mitsubishi Triton Athlete ที่ติดตั้งมาให้ แน่นอนว่าเป็นข้าวของตามเทรนด์ปิกอัพยุคใหม่ สำหรับขุมพลังเครื่องยนต์ เป็นจุดที่คนไทยไม่ค่อยมีการพูดถึงมากนัก อาจจะด้วยเครื่องยนต์ในรุ่นปัจจุบันทำออกมาได้ค่อนข้างเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว รวมไปถึงความทนทานที่หลายคนให้ความมั่นใจ ซึ่งอาจจะเป็นจุดที่หลายคนไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะครับ แต่มีการจับตาว่าเครื่องยนต์ในโฉมใหม่จะสร้างพละกำลังออกมาอย่างไรเมื่อเทียบคู่แข่ง โดยเฉพาะดีเซลบล็อกเล็ก ที่คู่แข่งอย่าง Isuzu D-Max งัดไม้เด็ดกับ สองจุดสอง ลิตร Max Force ที่มีตัวเลขกำลังมากกว่า Toyota ไปแล้ว รวมถึงขุมพลังทางเลือกใหม่ รอชมว่า Toyota จะเข็นเวอร์ชั่นใดทำตลาดบ้าง Toyota Hilux TRAVO ถือว่าเป็นปิกอัพที่น่าจับตามองมากในปีนี้ เนื่องจากเป็นเจ้าตลาดที่หลายคนให้ความสนใจ รวมถึงในตลาดโลกด้วยนะครับ เชื่อว่าต่อจากนี้จะมีความเคลื่อนไหวให้ได้อัปเดตกันอย่างต่อเนื่อง ทางเราจะเกาะติดโมเดลนี้อย่างใกล้ชิด นำเสนอทันทีเมื่อมีความคืบหน้าครับ